สวัสดีค่ะต่ายชุติมาค่ะ วันนี้ไม่ได้พาไปหนีตามกาลิเลโอค่ะ แต่ว่าจะพามาฟังสัมมนาดีๆ กับโครงการ Canon U Challenge ครั้งที่ 1 ค่ะ ภายใต้ธีม Young Professional Challenge ค่ะ โดยบริษัท Canon Marketing Thailand นะคะ กับบริษัท U Media Plus และก็มหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วประเทศค่ะ ได้เปิดโอกาสนะคะ ให้พวกเราชาวนักศึกษาได้ประกวดภาพโฆษณากล้อง Canon EOS เพื่อชิงรางวัลทุนการศึกษาพร้อมนี่เลย กล้อง Canon EOS นะคะ โดยผลงานที่ชนะเลิศนะคะ ก็จะได้พัฒนาไปเป็นโฆษณากล้อง Canon EOS ตัวจริง ๆ กันด้วย และที่น่าสนใจที่สุดค่ะอันนี้แต่ชอบมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือการเปิดอบรมค่ะ เทคนิคการตกแต่งภาพแล้วก็การถ่ายภาพถึงมหาลัยกันเลยทีเดียวค่ะ
รู้สึกว่าได้ประโยชน์มากขึ้นนะคะ ได้รู้เทคนิคต่างๆ มากขึ้นนะคะ
เป็นโครงการที่ดีนะครับ ที่ให้โอกาสนักศึกษาได้เข้าร่วมกับกิจกรรมถ่ายภาพ ได้เข้าถึงนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยเลย
ครับสำหรับโครงการ Canon U Challenge นะครับก็เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาที่รักการถ่ายรูปนะครับ ได้มาเรียนรู้การถ่ายรูปแล้วก็เทคนิคต่างๆนะครับ
ชอบครับ อธิบายชัดเจนดีครับ
ค่ะเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจการสัมมนาฟรีนะคะ เพื่อศึกษาเทคนิคการถ่ายภาพแล้วก็ตกแต่งภาพเพื่อการโฆษณานะคะกับโครงการ Canon U Challenge ค่ะแล้วก็จะจัดที่มหาลัยทั้ง 10 แห่งทั่วประเทศนะคะ และถ้าฟังสัมมนาแล้วอยากเข้าร่วมประกวดในโครงการนะคะ ก็สมัครได้ทันทีเลยค่ะที่หน้างานค่ะ หรือว่าเข้าคลิกสมัครแล้วก็ส่งรูปประกวดได้ที่ www.canonuchallenge.com ค่ะ แล้วพบกันนะคะ